มองดูผู้คนทุกข์ทนเท่าไร กับเรื่องราววันก่อน กลับไปวุ่นวายวันเก่า แต่เธอคงเห็นผู้คนดิ้นรนด้วย
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวเจนจิราแก้วศรีเมืองเจนค่ะ
สวัสดีค่ะ อดิชานางสาวรัชนีกรจงเจริญถาวรกุลไม้ค่ะ
ไม่คะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ไหนแล้วคะเนี่ย
นี่เลยด้านหลังของเรานะคะ คือชุมชนปากแพรกนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ซึ่งชุมชนเนี้ยนะคะ เป็นชุมชนที่เก่าแก่ที่สุดมีอายุประมาณร้อยกว่าปีมาแล้วค่ะไมค์
ใช่แล้วค่ะร้อยเจ็ดสิบเจ็ดปีเลยค่ะ
ใช่แล้วนะคะ และถือว่าถนนสายชุมของสายชุมชนเนี้ย
ค่ะ
เป็นถนนสายแรกของจังหวัดกาญจนบุรีเลยก็ว่าได้นะคะไมค์
ค่ะโอ้โหอยากรู้จริงๆเลยว่าทำไมถึงอะไรยิ่งใหญ่ขนาดนี้เลย
อ่ะมาอยากรู้ประวัติให้ลึกกว่านี้ไหมคะเนี่ย
อยากรู้สิคะเจน
ถ้าอยากรู้งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
ถนนปากแพรกถนนสายโบราณที่ทอดยาวขนานไปกับลำน้ำแควใหญ่เส้นทางที่อบอวลไปด้วยกลิ่นอายประวัติศาสตร์ศูนย์รวมชนชาติพันธุ์วรรณาต่างๆที่เข้ามาสร้างบ้านแปลงเมืองอยู่บนแผ่นดินแถบถิ่นนี้ทั้งชาวไทยพื้นถิ่นชาวจีนชาวยวนโดยเฉพาะชาวยวนนั้นอพยพเข้ามาด้วยสาเหตุแห่งการศึกสงครามครั้งยิ่งใหญ่ระหว่างสยามกับยวนสงครามที่มีนามว่า อานามสยามยุทธ โดยเมื่อกองทัพสยามภายใต้การนำโดยเจ้าพระยาบดินทร์สิงห์สิงหเสนีเข้าตีเมืองยวนจนแตกพ่ายและกวาดต้อนไพร่พลคนยวนเข้ามาเป็นเชลยในแผ่นดินสยามพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามทรงโปรดเกล้าให้ชาวยวนที่เป็นคริสตังเข้ามาตั้งบ้านเรือนอยู่ที่ตำบลสามเสนกรุงเทพมหานครด้วยเห็นมีพวกยวนเข้ารีดได้เข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ย่านสามเสนมาตั้งแต่ครั้งโบราณกาลแล้ว ส่วนพวกยวนนับถือพุทธศาสนาทรงมีพระราชประสงค์จะให้มาช่วยกันปกปักรักษาป้อมปราการที่อยู่ตรงถิ่นฐานย่านเมืองกาญจนบุรีภูมิสถานที่ทรงสร้างขึ้นใหม่ณตำบลปากแพรกด้วยเหตุนี้จึงทรงมีพระบรมราชานุญาตให้ชาวยวนเข้ามาตั้งนิวาสถานอยู่ในละแวกบ้านท่ามะขามบ้านท่าพเนียดบ้านลิ้นช้างและย่านใกล้เรือนเคียงที่เรียงรายอยู่รอบนอกกำแพงของเมืองนี่คือเหตุผลที่ดลให้ชาวยวนกลายเป็นหนึ่งในชนชาติพันธุ์ที่มีความผูกพันอยู่กับความรุ่งเรืองเฟื่องฟูของถนนปากแพรกถนนสายแรกแห่งถิ่นฐานย่านเมืองกาญจนบุรีนับแต่นั้นเป็นต้นมา
อ๋อประวัติศาสตร์ของถนนของเมืองกาญก็เป็นมาอย่างนี้นะเจน
ใช่แล้วล่ะค่ะมันแต่เอ๊ะที่เรามาที่ชุมชนปากแพรกวันนี้เนี่ยเรามาทำอะไรกันเหรอคะ
แหมเจ้าทำลืมเรามีภารกิจยังไงล่ะคะเจน
ภารกิจอะไรกันเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันแต่ให้รู้ว่ามันมีอยู่ในนี้แกะดูหน่อยไหมคะ
เฮ้ยแกะเลย
เลย
อุ้ยมันมีข้อความเขียนไว้ด้วยอ่ะ
ว่าอะไรคะเจน
ของสิ่งนี้มีราคาไม่มากนัก
อะไรนะ
เรารู้จักมักจีฟรีก็ได้
อ๋อ น่าจะเป็นพวกถ่านไหม
เฮ้ยใช่เหรอเฮ้ยแต่มันยังมีอีกนะ
ถ่านฟรีไหม
นำมาทาสีบ้านสวยจะตาย
อะไรวะทาสีบ้าน
ถ้าทำหายลืมเลือนจะเคืองเอาเฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรวะ เอาเพชรมาทาบ้านไหมเพราะว่าเออแพงแพงเพชรแพงนะอะไรกันแน่
เฮ้ยไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอก มันต้องเป็นของที่แบบว่าได้มาฟรีเฮ้ยแล้วอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเอาภารกิจเก็บสีซองไว้ก่อนคือเราลืมเราจะได้เราจะได้ดูกันได้อีก
เอางี้ดีกว่าเรารีบไปหากัน
ใช่เราน่าจะถามคนแถวนี้นะเผื่อเขาจะรู้อะไรกันได้บ้าง
โอ้
มองดูผู้คนทุกทนเท่าไร กับเรื่องราววันก่อน กลับไปวุ่นวายวัน
เฮ้ยเฮ้ยไม้นั่นไงภารกิจที่สามถึงแล้วไป
และเธอคงเห็นผู้คน ดิ้นรนเรื่อยไป ทั้งที่หนทางมากมาย ไม่อาจจะก้าวเดิน
อาจารย์คะสวัสดีค่ะอาจารย์ ค่ะ อาจารย์คะคือพวกหนูมาทำภารกิจกันนะคะคือภารกิจในเนี้ยนะคะเขาก็บอกว่าอะไรนะคะเจน
ของสิ่งนี้มีราคาไม่มากนัก เรารู้จักมักจี่ฟรีก็ได้ นำมาทาสีบ้านสวยจะตาย ถ้าทำหายลืมเลือนจะเคืองเอา
ค่ะคือพวกหนูก็คือไม่รู้ว่าวันก่อนนี้มันคืออะไรแล้วก็สอบถามจากคนละแวกเนี้ยที่ผ่านๆมาเขาบอกว่าสันนิษฐานกันว่าน่าจะเป็นดินนะคะ
ใช่
แล้วที่ขึ้นชื่อมากเลยก็คือบ้านหลังเนี้ยค่ะคือแบบใช้ดินทาสีบ้านใช่หรือเปล่าคะอาจารย์
ก็จากครูครูครูได้ได้เรียนรู้ได้ศึกษาไปสู่ประวัติของบ้านหลังนี้นะคะว่าเขาสร้างเขาสร้างเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็เอาสีที่มาใช้ทาบ้านเนี่ยเป็นสีที่เอามาจากดิน ทุ่งนาคราชนะคะเป็นผสมกับข้าวเหนียวแต่ว่า
ค่ะ
นี่คือจากการศึกษานะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้รู้ เพราะว่ามันตั้งแต่ยุคโบราณแล้วมันก็ภูมิปัญญาที่มาสร้างนะคะ
ค่ะเป็นภูมิปัญญาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วเอ่อบ้านนี้นะคะสร้างมานานหรือยังคะ
ถ้าในพศที่ติดไว้ที่หน้าหน้าบ้านนะคะจะมีพศสองสี่หกสามในรัชกาลที่หก
โอ
ค่ะก็
้ ก็นานหลายร้อยปีแล้วนะคะ
จบ ค่ะยังยังไม่ถึงหลายร้อยเก้าสิบ
อ๋อ
เก้าสิบเอ็ดเก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสองปีค่ะ
เก้าสิบ ค่ะ
ค่ะ
แล้วเอ่อบ้านนี้ก็คือมีการปรับปรุง
ค่ะก็ปรับปรุงมาเรื่อยๆนะคะ
ใช่ไหมคะ
แต่ว่าฐานโครงสร้างต่างๆยังเป็นของเดิมอยู่ แต่สีปัจจุบันนี้ก็ได้เปลี่ยนบ่อยๆ
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็มียุคสมัยใหม่เกิดขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะมันก็คือมีการใช้งานของมันนะคะ
ค่ะ
แต่ดินที่วัดทุ่งนคราชคือจังหวัดกาญบอกใช่ไหมคะ
ค่ะอยู่ที่ทุ่งนคราชอยู่จังหวัดกาญจนบุรีอำเภอเมือง
ค่ะแสดงว่าเราต้องตามหากันถึงทุ่งนคราชกันเลยค่ะ
ใช่แล้ว ค่ะเป็นว่าเดี๋ยวเราขอตัวก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราต้องไปตามหาดินกันที่ทุ่งนาคราชอีก
ยังไง
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณไม้มากเลยนะคะขอบคุณมาก
ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
มีโอกาสมาเที่ยวใหม่นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
มองดูผู้คนทุกข์ทนเท่าไร
ไม่คะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันเหรอคะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วัดทุ่งนาคราชนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะซึ่งข้างหลังของเรานะคะก็เป็นศิลาแลงค่ะซึ่งเกิดขึ้นมาจากดินของทุ่งนาคราชที่นี่นะคะ
ใช่ค่ะมันผุดขึ้นมาใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะมันผุดขึ้นมาเองแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าลักษณะดินมันจะเป็นยังไง
ใช่ค่ะเราต้องไปดูกันเลยดีกว่า
เออไปไป
มองดูผู้คนทุกข์ทนเท่าไร
โหถือว่าสวยมากจริงนะคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ เป็นดินที่แบบโอ้โหเหมือนมีคนเอามากองกองเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วเป็นธรรมชาติสร้างขึ้นมานั่นเอง
ตอนนี้เราก็ได้ดินจากทุ่งนาคราชมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่ออุปกรณ์พร้อม คนก็พร้อม เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรก นำข้าวเหนียวไปซาวแล้วแช่ทิ้งไว้สักพัก ขั้นตอนที่สองนำดินที่ได้จากทุ่งนาคราชมาตำหรือบดให้ละเอียด จากนั้นนำดินที่ตำแล้วมากรองทำให้เราเนี่ยได้ดินที่มีลักษณะเนื้อละเอียดมากๆ ขั้นตอนที่สาม นำดินที่บดละเอียดมาผสมกับน้ำซาวข้าวเหนียว คนให้เข้ากัน แค่นี้เราก็จะได้สีทาบ้านที่สวยสดงดงามตามธรรมชาติแล้วล่ะค่ะ ไม่ค่ะในที่สุดเราก็ทำภารกิจของเราสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีแล้วนะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ แต่อีกหนึ่งสิ่งที่เราทำกันก็คือนำที่ดินที่นี่นะคะเอาไปให้ทุกคนได้ดูกันแล้วก็ศึกษา
ใช่แล้วล่ะค่ะ เพื่อเป็นการอนุรักษ์ให้ภูมิปัญญาท้องถิ่นเราเนี่ยคงอยู่ตลอดไปค่ะ
ใช่แล้วนะคะ และดินที่นี่นะคะก็ถือว่าเป็นดินที่ธรรมชาติสร้างมาจริง ๆนะคะ ไม่ได้มีคนเอาดินมาเป็นกองอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ
ไม่คือเกิดขึ้นมาเองโดยธรรมชาติ ไม่มีใครมาตกมาแต่งมันมันก็สวยเองได้ด้วยธรรมชาติ
ใช่แล้วนะคะ แต่ว่าคนไทยเรานะคะกลับมองไม่เห็นสิ่งสิ่งนี้นะคะ อาจจะมองข้ามเลยไปนะคะ ด้วยเทคโนโลยีรุ่นใหม่ๆ มีมากขึ้น
ใช่แล้วล่ะค่ะ เราควรหันกลับมาดูรากเหง้าของเรานะคะว่ามัน
ยังมีอยู่มีสิ่งดี่ๆอยู่จริงๆนะคะ
ใช
และเราควรช่วยกันอนุรักษ์ต่อไป ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้อนุรักษ์ให้มัน ดีคงเดิมนะคะ แต่ก็ลองอนุรักษ์ไว้ให้มันยังคงมีอยู่
ไม่ให้หายลืมเลือนไปนั่นเองค่ะ
ค่ะ